ครับผมก็สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดสระบุรีนะครับกำลังจะเดินทางไปกางเต็นท์ที่ ลานรักแคมป์นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับเป็นวันหยุดยาววันแม่นะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ลานจะมีคนเยอะหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแถวๆทางที่จะแยกเข้าไปบ้านบึงไม้นะครับนี่อีกนิดเดียวก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนถึงลานนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซเว่นตรงทางที่จะเข้าไปแก่งลานรักนะครับมาแวะซื้อเสบียงนะ วันนี้คนก็ เยอะน่าดูเลยนะครับเท่าที่ขับมาเมื่อกี้รถมาเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยว จากตรงนี้ไปเราก็จะไปแวะทานข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าลานนะ ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่ลานรักแคมป์แล้วนะครับ นี่กำลังจะเข้าลานแล้ว คิดว่า เต็มนะครับข้างในดูจาก มุมด้านนอกนะ <laughs> ฝั่ง ฝั่งนี้ ที่ติดคลองนะเขาก็กางกันเยอะนะที่เป็นลานใหม่นะครับลานหินนะ ที่แรกกะว่าจะดู ฝั่งนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะกางได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ รถจอดเต็มเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ลานรักแคมป์นะ โอเคเดี๋ยวขอ ชำระ ค่ากางเต็นท์ก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในลานแล้วนะนี่อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้คนกางเยอะ ตอนตอนนี้ยังน่าจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ตอนเย็นนะน่าจะมาเยอะครับ เดี๋ยวเราขับวนดูที่กางก่อนนะ ค่าเข้าตอนนี้ก็ ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนะครับ มาสามคนนะผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งเขาคิดแต่ผู้ใหญ่นะครับก็จ่ายไปทั้งหมดสามร้อยนะ ฝั่งริมน้ำนี่เขาจองกันหมดแล้วนะ เราวนดูลานมันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ยาวๆไปเลยนะ ข้างในก็ร้านอาหารพร้อมนะครับเรายิ่งวันหยุดยาวอย่างนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แถวนี้มันก็จะได้ร่มความร่มรื่นนะ แต่ว่าน้ำมันจะเป็นน้ำนิ่งน้ำไม่ค่อยไหลนะครับ มันมีที่กางอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะสำหรับลานรักแคมป์นะครับลานมันใหญ่ อยู่ที่ว่าเราจะเลือก จุดไหนเท่านั้นเองนะครับ รถวิ่งทางเดียวโอ้ยเต็นท์หลังเบ้อเร่อเลยเต็นท์เนี้ย เข้ามาแล้วขับรถวนเล่นก่อนนะ สักรอบนึง ก่อนที่จะไป หาจุดลงแล้วก็กางเต็นท์นะครับ เมื่อกี้เช็คกับร้านข้าวข้างนอกนะตอนแวะกินข้าวนะว่าฝนตกไหมเขาบอกไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับ ที่นี่ก็ห้องน้ำก็จะมีทั่วลานนะโอ้ดูฝั่งนี้ ก็น้ำใสสวยเลยนะ แช่น้ำกินเบียร์ชิวๆนะครับ แปลกนะครับโซนนี้คนกลางเยอะนะเป็นโซนเรียบๆติดคลองนะครับ ผมว่าเราต้องรีบหาที่ลงแล้วล่ะเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ น่าจะเต็มนะครับน่าจะไม่มีที่ลงละ ข้างล่างนี้ผมเคยมากางครั้งนึงนะตอนตอนเริ่มกางเต็นท์ใหม่ๆนะ ตอนนั้นมาก็คนเยอะ แต่ว่าเวลามันมีฝนหรือมีลมนะครับแถวนี้มันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราจะเน้นวิวเราก็ไปเอาโซนบนภูเขานะ ก็ต้องมาเสี่ยงกับลมกันหน่อยนะ จริงๆแถวนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะแต่ว่าห้องน้ำมันไกล ว้าว น้ำล้นนะ <laughs> นี่ก็เป็น เขาเทปูนไว้ให้มันเป็นน้ำตกนะ ชาวแคมป์ชาวกางเต็นท์เพียบนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะตอนเย็นๆผมอาจจะพาเดินลงมาหรือไม่ก็ขับรถมาวนเล่นสักรอบนะ ที่จะมาดู บรรยากาศต่างๆนะครับ แถวนี้ก็จะดีนะไม่ต้องขนของไกลนะเอาเอา รถจอดแล้วก็ drop ของลงเลย นี่ฝั่งนี้นะครับ โซนนี้จะมีสไลเดอร์เลยนะเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ แต่ว่าในใจลึกๆผมเลือกไว้แล้วแหละน่าจะเป็นโซนบนฝั่งบนเขานะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมตอนนี้เราก็ได้ที่ จุดลงเต็นท์แล้วนะจะเป็น โซนบนเนินเขานะครับนี่ ตรงนี้ ลานอะไรนะไปดูป้ายก่อน มาถึงแล้วก็ต้องรีบกางนะครับเหมือนฝนจะตกนะตอนนี้นะ ลานที่ สองนะครับ เป็นลานบนเนินเขานะ เมื่อกี้ก็ไปวนดู โซนข้างล่างมานะครับ สามสี่รอบนะ เต็ม กะว่าจะไปเอาติดน้ำก็เต็มนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากางตรงนี้เสร็จแล้วเราเดินลงไปเล่นน้ำกันนะครับ นี่ เมฆเริ่มครึ้มแล้ว เต็นท์ของเราก็จะเป็น Vadalido นะครับ Instant เอ็กซ์ แอล นะ เดี๋ยวพอ drop ของเสร็จก็ต้องเอารถไปจอดข้างล่างนะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนสมาชิกคนอื่นเขามากางนะ โอเคขอตัวกางเต็นท์แป๊บนึงนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ทำการเซตเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เป็นเต็นท์ Vadalido Instant เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นไซส์ใหญ่นะ นี่ ตอนนี้ก็กางอยู่ในร่มไม้นะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับสำหรับลานสองนะลานบนเขานะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูวิวกัน ข้างล่างก็ เต็นท์เริ่มกางเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู เดี๋ยวรีวิวเต็นท์ก่อนนะ ฝั่งซ้ายพื้นที่ยังโล่งนะครับแต่คิดว่าคืนนี้คนน่าจะมาเต็มนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนเย็นฝนจะตกไหมนะ นี่ก็จะเป็นวิวหน้าเต็นท์เรานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่เล่นน้ำตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำด้วยนะ ข้างในผมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะโต๊ะสนามนะครับเป็นโต๊ะไซส์ใหญ่นะก่อนหน้านี้ผมซื้อเป็นโต๊ะ ไซส์เล็กมาแล้วมันไม่พอเวลาวางของวางเอาการใช้งานจริงๆนะครับโต๊ะตัวนี้จบสุดนะเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีหมูกระทงหมูกระทะด้วย แล้วก็มีพวก เตาแก๊สปิกนิกผมเอามาอยู่นะครับ ข้างในก็เรียบง่ายนะไม่มีอะไรมาก เป็นเบาะ เป่าลมนะครับแล้วก็ ผ้าห่มผ้าห่มนะพร้อมนะครับ นี่ นี่ก็นอนได้ประมาณห้าคนเลยนะสำหรับเต็นท์ไซส์นี้นะครับ โล่งโปร่งสบาย ไปดูวิวหน้าเต็นท์อีกทีนึงนะ นี่ ฟินเวอร์ฟินเวอร์ กินแล้ว ตอนเย็นก็นั่งกินหมูกระทะชมบรรยากาศไปนะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองแล้วนะ เริ่มมีแดดแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเล่นน้ำนะครับ นี่ให้ดูเต็นท์ข้างล่างนะ เพียบเลยวันนี้ ไอตอนที่ผมไปวนข้างล่างมาเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าโอ้โห ลานล่างๆลานริมน้ำนะคนแน่นเลยนะ เราก็เลยต้องมาเลือกที่ลานบนเขานะครับ ที่แรกผมกะจะไปลานยี่สิบสองมันเป็นลานหินนะลานหินจะอยู่ฝั่ง ฝั่งโน้นนะครับ ลานหินก็เต็มนะ นี่ก็จะเป็นข้างบนน่าจะเป็นลานหนึ่งนะครับเขามีคนจองไว้เต็มแล้วเหมือนกัน โอเค ก็ ประมาณนี้ก่อนนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาเล่นน้ำกันนะครับสำหรับ ช่วงบ่ายนะนี่ น้ำใสมากเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ที่แก่งลานรักนะครับนี่ นี่นะ กำลังจะดูว่าจะลงตรงไหนดีลงข้างล่างนั่นดีกว่า นี่ ข้างบนเขากางเต็นท์กันเพียบเลยนะ คนเยอะมาก
แม่ผม
ไปเราลงไปแช่น้ำกันนะครับนี่ก็มีเสบียงพร้อมนะ
พอต้องโยนไปแช่น้ำก่อน
กล้องก็จะสั่นๆนะครับใช้ iPhone ถ่ายนะเนี่ย อ่า โอเคเดี๋ยวขอตัวเล่นน้ำก่อนนะครับ โอ้ น้ำเย็นมาก ใสด้วย โอเคครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆนะ เย็นไหม น้ำเย็นไหม เย็นมากไหม อันนี้เป็นต้นน้ำนะครับที่ลานรักชะอมนะ ใสแจ๋วเลยดิ เห็นเท้าข้างล่างอยู่นะ อากาศดีๆนะครับสำหรับ ที่เล่นน้ำนะ โอเค
ไปหามันเดินไปซื้อกัน
ครับผมก็สำหรับ เย็นนี้ก็เราก็มาจบด้วยหมูกระทะนะครับ หลังจากเล่นน้ำมันขึ้นมาแล้วนะ นี่ เป็นร้านเดิมร้านประจำนะครับ บิ๊กก้องหมูกระทะที่แก่งลานรักนะครับ กินกับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ นี่เพื่อนๆชาวเต็นท์เราก็มาเยอะแล้วนะ ทีแรกตอนแรกข้างข้างนี้ผมยังไม่มีสักสักเต็นท์นะ ตอนนี้ก็มาเต็มแล้วนะนี่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมกะว่าผมกินข้าวเสร็จกินอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะ พาไปขับรถเล่นอีกสักรอบนะ ไปดูว่า มีเพื่อนสมาชิกข้างล่างมาเยอะหรือยังนะ สำหรับ ลานรักแคมป์นะ ไฟเฟยผมเตรียมพร้อมนะครับสำหรับคืนนี้นะ ไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนให้ดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นหลังจากที่เรา กินอาหารเสร็จแล้วนะครับนี่ เราก็จะไปเดิน on tour กันนะครับ ยังไม่มืดนะ เดี๋ยวไปเดินเอานะครับ เดินดู พาเพื่อนไปดูด้วยกันนะครับ สำหรับสมาชิก ชาวกลางเต็นท์นะตอนนี้ก็มากันเยอะแล้วนะนี่ นี่ก็เป็นที่อยู่ของเต็นท์เรานะ ยอดดอย ประดับไฟเรียบร้อย ไปไปเดินเล่นกัน
ติดแล้ว
ครับตรงนี้ก็เป็น สะพานข้ามไปอีกลานฝั่งนู้นนะครับ อีกโซนหนึ่งนะ เขาก็ประดับไฟ ไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เล่นน้ำมันชุ่มฉ่ำเลยนะสำหรับผมนะ นี่เป็น คานน้ำของลานรักแคมป์นะครับ ฝั่งนู้นเพื่อนสมาชิกก็กางกันเต็มนะ คือโซนติดน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับคือเขากางกันเต็มแน่นเปี้ยเลยนะไม่มีที่แทรกกันนะ สำหรับวันหยุดยาวนะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับสำหรับ ลานรักแคมป์นะใครเคยมาก็จะได้เห็นนะครับ นี่ สำหรับโซนข้างบนก็จะเป็นโซน ภูเขานะ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกลานหนึ่งนะ เป็นลานแบบได้วิวภูเขานะ เป็นลานเตี้ยนะครับ
พ่อตัวนี้เป็นที่โดดน้ำ
นี่ ไป
เนี่ยคนมันเล่นดี
เราไปเดินดูข้างในกันนะครับ
คนมันเล่นอยู่พ่อ
ครับสำหรับจุดที่เราเดินข้ามสะพานมานะฝั่งนี้เต็มนะครับ <laughs> นี่ ข้ามสะพานมาจาก ทางเข้านะ เลยร้านแบบ ขายอุปกรณ์แคมปิ้งมานะครับ โซนนี้เต็มเปี้ย <laughs> นี่ สำหรับฝั่ง นี้ก็จะเป็นโซนที่ผมมากางช่วงที่ซื้อเต็นท์มาใหม่ๆนะ โซนด้านล่างก็จะเห็นวิวภูเขาด้านโน้นนะครับนี่ อันนี้ก็เยอะนะเต็นท์ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไม่แน่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้างในตรง ที่ติดริมน้ำฝั่งด้านในสุดนะครับลานไหนๆนะ ตรงนู้นเต็มนะครับผมไปวนดูมาวันนี้ผมวนสามรอบอะกว่าได้ที่กางเต็นท์นะครับเนี่ย สำหรับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับเนี่ย โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศของชาวแคมป์ยามค่ำคืนที่ลานข้างล่างนะครับเต็มเปี้ยนะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกลานหนึ่งนะครับ ลานติดน้ำนะ ข้างบนก็ เต็มนะครับ มาเดินย่อยหลังจากทาน อาหารเสร็จนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นเช้าอันสดใสของเรานะ นี่ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ลานรักแคมป์นะครับ สำหรับ อาหารเช้าของเราวันนี้ก็จะเป็น ต้มมาม่านะครับ แล้วก็หมูที่เหลือจากหมูกระทะเมื่อคืนนะ ผักเผือกก็ใส่เข้าไปนะครับ เช้าๆกินง่ายๆนะ อุปกรณ์ทำกินก็พร้อมนะครับ เดี๋ยววันกินข้าวเสร็จก็จะเก็บเต็นท์แล้วนะครับ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะ ให้เพื่อนได้ดูอีก สักแป๊บนะครับสำหรับบรรยากาศยามเช้านะ นี่ข้างๆก็มีเต็นท์ กางเต็นท์นะครับ วันนี้นะ เมื่อคืนมีฝนตกมาแป๊บนึงนะครับ ตกไปปล่อยๆตกแมลงนะ มีลมมานิดหน่อยนะครับ โอเค ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเต็นท์แล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว ตัวช่วยนะครับ ลูกชาย นี่เอารถขึ้นมาจอดเทียบรอ ไว้เอาของขึ้นนะ โอเค ขอตัวเก็บเต็นท์กันนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางออกมาจากลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คลิปกางเต็นท์วันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ